สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูติ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามในเรื่องของวัฏจักรชีวิตสัตว์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องนี้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมจากคาบที่แล้วกันก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมลูกนะคะว่าคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปคะ ก็คือเรื่องของการขยายพันธุ์สัตว์นั่นเองใช่ไหมคะในเรื่องของการขยายพันธุ์สัตว์เนี่ยนะคะ เด็กๆ การที่เราจะสามารถขยายพันธุ์สัตว์ให้ได้ผลดีนะคะ มนุษย์จำเป็นที่จะต้องมีการคัดเลือกพันธุ์สัตว์นะคะ เพื่อให้ได้สัตว์ตามที่ต้องการนะคะ ซึ่งการคัดเลือกพันธุ์สัตว์เนี่ยนะคะ เด็กๆ มนุษย์จะมีการคัดเลือกสัตว์ที่มีผลผลิตที่ดีนะคะ มีความทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ เมื่อมนุษย์มีการคัดเลือกพันธุ์สัตว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ จึงจะทำการขยายพันธุ์สัตว์โดยวิธีการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีในการขยายพันธุ์สัตว์ตามธรรมชาตินะคะ การขยายพันธุ์สัตว์ตามธรรมชาติเนี่ยนะคะ เด็กๆก็คือการปล่อยให้สัตว์นั้นเกิดการปฏิสนธิกันเองนะคะ หรือว่ามนุษย์อาจจะเป็นผู้ขยายพันธุ์สัตว์โดยวิธีการผสมเทียม การถ่ายฝากตัวอ่อน การโคลนนิ่งนะคะ หรือว่าวิธีพันธุวิศวกรรมต่างๆนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีเหล่านี้เนี่ยนะคะ เด็กๆเป็นการทำให้เกิดการปฏิสนธิภายในร่างกายสัตว์ โดยที่ไม่ต้องมีการร่วมเพศตามธรรมชาตินะคะ โดยมนุษย์นั้นจะเป็นผู้ฉีดน้ำเชื้อของสัตว์ตัวผู้ เข้าไปในอวัยวะสืบพันธุ์ของสัตว์ตัวเมียที่กำลังอยู่ในช่วงเป็นสัตว์นะคะ เพื่อให้อสุจิของสัตว์ตัวผู้นั้นได้เข้าไปผสมกับเซลล์ไข่นะคะและเกิดการปฏิสนธิภายในร่างกายของสัตว์ตัวเมียนะคะ แล้วหลังจากนั้นสัตว์ตัวเมียก็จะสามารถตั้งท้องขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ ซึ่งการผสมเทียมเนี่ยนะคะ เด็กๆสามารถทำได้ทั้งในสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในนะคะ แล้วก็สัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกร่างกายนั่นเองนะคะ ซึ่งสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในร่างกายเนี่ยนะคะ เด็กๆก็อย่างเช่นพวกโค กระบือหรือว่าสุกรนะคะ โคคืออะไรลูกก็คือวัวนั่นเองใช่ไหมคะ กระบือก็คือควาย สุกรก็คือหมูนะคะ ส่วนสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกร่างกายนะคะ เด็กๆอย่างเช่นปลานั่นเองใช่ไหมคะ ปลาเนี่ยนะคะ เด็กๆเป็นสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกร่างกายนะคะ อย่างเช่นพวกปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลานิล ปลาดุก หรือว่าปลาบึกนั่นเองนะคะ การผสมเทียมสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในร่างกาย อย่างที่ครูบอกไปว่าอย่างเช่นพวกโค กระบือหรือว่าสุกรใช่ไหมคะโดยมนุษย์จะมีการรีดเอาน้ำเชื้อของสัตว์พ่อพันธุ์ฉีดของสัตว์พ่อพันธุ์ดีใช่ไหมคะแล้วเอาน้ำเชื้อที่รีดออกมาเนี่ยนะคะเด็กๆฉีดเข้าไปในอวัยวะสืบพันธุ์ของสัตว์เพศเมียในระยะที่สัตว์เพศเมียนั้นกำลังเป็นสัตว์นั่นเองนะคะซึ่งเป็นระยะที่พร้อมผสมพันธุ์เพื่อให้เซลล์อสุจิสามารถผสมกับเซลล์ไข่ในร่างกายของสัตว์ตัวเมียนะคะและเกิดการปฏิสนธินะคะระหว่างอสุจิกับเซลล์ไข่นะคะซึ่งผลผลิตที่ได้ก็คือจะทำให้สัตว์ตัวเมียนั้นสามารถตั้งท้องนะคะแล้วก็มีการขยายพันธุ์ออกมาได้นั่นเองนะคะนี่ก็คือจะเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์สัตว์นั่นเองนะคะเดี๋ยวในวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูติ๊กจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนเรื่องของวัฏจักรชีวิตสัตว์กันนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องนี้กันในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตของกบและวัฏจักรชีวิตของปลาทูกันนะคะเนื่องจากว่าในวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูติ๊กจะพาเด็กๆทุกคนทำใบงานในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของกบและวัฏจักรชีวิตของปลาทูนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากในเรื่องของวงจรชีวิตของกบหรือว่าวัฏจักรชีวิตของกบกันเลยนะคะกบเนี่ยนะคะเด็กๆเป็นสัตว์ที่มีวัฏจักรชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ระยะนะคะระยะที่หนึ่งก็คือระยะของไข่กบนะคะระยะที่สองก็คือระยะของลูกอ๊อดระยะที่สามก็คือระยะของลูกกบหรือว่าลูกอ๊อดวัยแก่นะคะและระยะที่สี่ก็คือระยะของกบตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากระยะที่หนึ่งนะลูกนะคะก็คือระยะของไข่กบนะคะไข่กบเนี่ยนะคะเด็กๆจะเป็นลักษณะที่มีวงกลมใช่ไหมคะมีของเหลวใสห่อหุ้มอยู่เพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยอย่างดีนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะเด็กๆของเหลวใสนะคะนอกจากจะช่วยป้องกันป้องกันภัยอันตรายของไข่กบแล้วนะคะยังช่วยรักษาความร้อนเพื่อช่วยในการฟักตัวของไข่กบนั่นเองนะคะหลังจากนั้นไข่กบก็จะเข้าสู่ระยะที่สองก็คือระยะของลูกอ๊อดนะคะลักษณะรูปร่างโดยทั่วไปเนี่ยนะคะเด็กๆลูกอ๊อดจะมีลักษณะคล้ายๆกับปลาใช่ไหมลูกนะคะก็คือจะมีหัวโตเนี่ยใช่ไหมหัวโตหางยาวนะคะโดยลูกอ๊อดนะคะเด็กๆในระยะนี้นะคะจะหายใจโดยใช้เหงือกนะคะซึ่งในระยะนี้เนี่ยนะคะเด็กๆในระยะของลูกอ๊อดจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ สัปดาห์นั่นเองนะคะหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะที่สามก็คือระยะของลูกกบหรือว่าลูกอ๊อดวัยแก่นั่นเองนะคะโดยลูกกบหรือว่าลูกอ๊อดวัยแก่ในระยะนี้เนี่ยนะคะเด็กๆจะมีการพัฒนาของร่างกายนะคะโดยเราจะทราบได้อย่างไรนะคะว่าลูกกบหรือว่าลูกอ๊อดวัยแก่ มีการพัฒนาหรือว่าการเจริญเติบโตของร่างกายก็คือเราจะสังเกตว่ามีอะไรงอกออกมาลูก มีอะไรคะ มีขางอกออกมานั่นเองใช่ไหมคะ โดยขาหลังจะงอกออกมาก่อนขาหน้านะคะ ส่วนหางเนี่ยก็จะค่อยๆหดสั้นลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ซึ่งในระยะของลูกกบหรือว่าลูกออสวัยแก่เนี่ยนะคะ เด็กๆจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์นั่นเอง ก็จะเข้าสู่ระยะสุดท้ายนะคะ ก็คือระยะของกบตัวเต็มวัยนะคะ กบตัวเต็มวัยนะคะ เด็กๆจะหายใจทางปอดและผิวหนังนะคะ หางก็จะหดสั้นลงไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นกบเมื่อมีการเจริญเติบโตกลายเป็นกบตัวเต็มวัยนะคะ เด็กๆก็จะมีการดำรงชีวิต มีการกินอาหาร การออกล่าเหยื่อ การผสมพันธุ์ การสืบพันธุ์ การขยายเผ่าพันธุ์ วนเวียนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ กลายเป็นวัฏจักรชีวิตของกบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆเราจึงสรุปได้ว่าวัฏจักรชีวิตของกบมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ระยะนะคะ หรือว่ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ขั้นนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นของไข่กบใช่ไหมใช่ไหมคะ ขั้นที่สองก็คือขั้นของลูกออสนะคะ ขั้นที่สามก็คือขั้นของลูกกบหรือว่าลูกออสวัยแก่นะคะ และขั้นที่สี่สุดท้ายนะคะ เด็กๆก็คือขั้นของกบตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปเรียนเรื่องวงจรชีวิตหรือว่าวัฏจักรชีวิตของปลาทูกันในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ อ่าสไลด์ถัดมานะคะ เด็กๆเป็นวัฏจักรชีวิตของปลาทูนั่นเองนะคะ ปลาทูเนี่ยนะคะ เด็กๆเป็นสัตว์จำพวกปลานะคะ ซึ่งปลามีการปฏิสนธิภายนอกร่างกายออกลูกเป็นไข่นะคะ ปลาทูเนี่ยนะคะ เด็กๆจะมีวัฏจักรชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ขั้นนะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เด็กๆก็คืออะไรลูกเนี่ยนะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือขั้นของไข่ปลาทูนะคะขั้นที่สองก็คือกลายเป็นอะไรคะ ปลาทูตัวเล็ก และขั้นที่สามสุดท้ายก็คือปลาทูตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆเราจึงสรุปได้ว่าปลาทูเป็นสัตว์ที่มีวัฏจักรชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ขั้นนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นของไข่ปลาทู ขั้นที่สองก็คือขั้นของปลาทูตัวเล็กนะคะ และขั้นที่สามก็คือขั้นของปลาทูตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของปลาทูนั่นเองค่ะ อ่ะคราวนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาสรุปในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของกบและวัฏจักรชีวิตของปลาทูกันนะลูกนะคะวัฏจักรชีวิตของกบเนี่ยนะคะเด็กๆกบเป็นสัตว์ที่มีวัฏจักรชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ขั้นนะคะขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นของไข่กบ ขั้นที่สองก็คือขั้นของลูกอ๊อดนะคะขั้นที่สามก็คือขั้นของลูกกบและขั้นที่สี่ก็คือขั้นของกบตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะซึ่งเด็กๆทราบไหมคะว่ากบเนี่ยนะคะเด็กๆเป็นสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างเจริญเติบโตนะคะเราทราบได้อย่างไรนะคะเด็กๆว่ากบเป็นสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างเจริญเติบโตนะคะเด็กๆก็สังเกตขั้นที่หนึ่งขั้นของไข่กบใช่ไหมลูกเนี่ยนะคะขั้นที่สองขั้นของลูกอ๊อดขั้นที่สามขั้นของลูกกบนะคะไข่กบลูกอ๊อดลูกกบเนี่ยนะคะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันไหมคะเด็กๆไม่เหมือนกันนั่นเองใช่ไหมคะซึ่งแสดงให้เห็นว่ากบนะคะเป็นสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างเจริญเติบโตนั่นเองนะคะซึ่งนอกจากกบที่เป็นสัตว์มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างเจริญเติบโตนะคะเด็กๆก็ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างเจริญเติบโตอย่างเช่นอะไรบ้างคะเด็กๆก็จะมียุงผีเสื้ออย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งเป็นสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างเจริญเติบโตนั่นเองนะคะอ่ะถัดมานะคะเด็กๆเป็นวัฏจักรชีวิตของปลาทูนะคะปลาทูเนี่ยนะคะเด็กๆมีวัฏจักรชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามขั้นนะคะขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นของไข่ปลาทูนะคะไข่ปลาทูจะใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะคะก็จะเข้าสู่ขั้นที่สองก็คือขั้นของปลาทูตัวเล็กนะคะปลาทูตัวเล็กจะใช้เวลาประมาณสามปีนะลูกนะคะก็จะเข้าสู่ขั้นที่สามนะคะก็คือขั้นของปลาทูตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะอันนี้ครูติ๊กเขียนหมายเลขนะคะจะได้เข้าใจง่ายอันหนึ่งไข่ปลาทูสองปลาทูตัวเล็กสามปลาทูตัวเต็มวัยใช่ไหมคะเนี่ยนะคะเด็กๆปลาทูตัวเต็มวัยก็จะมีการดำรงชีวิตใช่ไหมลูกนะคะโดยการกินอาหารการดำรงชีวิตการสืบพันธุ์การขยายเผ่าพันธุ์วนเวียนแบบนี้กลายเป็นวัฏจักรชีวิตของปลาทูนั่นเองนะคะซึ่งเด็กๆสังเกตไหมลูกนะคะสังเกตลูกปลาทูมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับปลาทูตัวเต็มวัยไหมคะเหมือนกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆแสดงให้เห็นว่าปลาทูจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างเจริญเติบโตนั่นเองนะคะนอกจากปลาทูแล้วนะคะเด็กๆก็ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดนะคะที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตอย่างเช่นอะไรบ้างคะเด็กๆถ้าเป็นพวกแมลงก็อย่างเช่นพวกตั๊กแตนอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกนะคะนอกจากนี้นะคะเด็กๆก็ยังมีพวกสัตว์ปีกใช่ไหมคะที่ออกลูกเป็นไข่และมีลักษณะ ที่มีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับพ่อแม่อย่างเช่นพวกไก่เป็ดนกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเด็กๆเราจึงสรุปได้ว่าปลาทูและกบนะคะมีขั้นของการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันนะคะโดยกบเนี่ยนะคะเด็กๆเป็นสัตว์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างเจริญเติบโตและมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ขั้นขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นของไข่กบ ขั้นที่สองขั้นของลูกออสขั้นที่สามขั้นของลูกกบและขั้นที่สี่ขั้นของกบตัวเต็มวัยนะคะ ส่วนปลาทูเป็นสัตว์ที่มีวัฏจักรชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามขั้นนะคะขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นของไข่ปลาทู ขั้นที่สองขั้นของปลาทูตัวเล็กและขั้นที่สามขั้นของปลาทูตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะซึ่งปลาทูเป็นสัตว์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างเจริญเติบโตนั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองนะคะเดี๋ยวสไลด์ถัดไปนะคะเด็กๆคุณครูติ๊กจะพาเด็กๆทุกคนไปทำใบงานในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของกบและวัฏจักรชีวิตของปลาทูกันนะคะเดี๋ยวเราไปทำใบงานพร้อมกันเลยค่ะ อ่าใบงานที่หนึ่งในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะเด็กๆโดยคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนนำข้อความต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะโดยข้อความด้านบนเนี่ยนะคะเด็กๆจะมีไข่กบไข่ปลาทูใช่ไหมเนี่ยนะคะอ่ะมี นะคะ มีไข่กบ ไข่ปลาทู กบตัวเต็มวัยปลาทูตัวเล็ก ปลาทูตัวเต็มวัยลูกกบและลูกออสนะคะโดยคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนนำข้อความดังต่อไปนี้นะคะเติมลงในช่องว่างเนี่ยนะคะช่องว่างที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะเด็กๆให้ถูกต้องนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปทำใบงานพร้อมกันเลยนะลูกนะคะโดยเราจะเริ่มจากวัฏจักรชีวิตของกบกันเลยนะคะเด็กๆอ่ะวัฏจักรชีวิตของกบนะคะในระยะแรกก็คือระยะของอะไรลูกระยะของไข่กบนั่นเองใช่ไหมคะ อ่าในระยะที่หนึ่งใช่ไหมลูกเนี่ยนะคะก็คือระยะของไข่กบนะคะแล้วระยะที่สองคือระยะของอะไรคะเด็กๆระยะของอะไรคะหนึ่งไข่กบระยะที่สองหรือว่าขั้นที่สองก็คือขั้นของอะไรลูก ขั้นของอะไรคะอ่านครูติ๊กให้เวลาเด็กๆทุกคนคิดขั้นของลูกออสนั่นเองใช่ไหมคะอ่านะคะ ระยะที่สองขั้นของลูกออสระยะที่สาม ขั้นของอะไรลูกขั้นของลูกกบนั่นเองใช่ไหมคะและขั้นที่สี่นะคะเด็กๆก็คืออะไรคะ ขั้นของกบตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะอ่าต่อมานะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูวัฏจักรชีวิตของปลาทูกันนะคะโดยเริ่มจากขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นที่หนึ่งจะเป็นขั้นของอะไรลูก ขั้นของไข่ปลาทูนั่นเองใช่ไหมคะ อ่าขั้นที่สองก็คือขั้นของอะไรคะเด็กๆอ่าเนี่ยขั้นที่สองนะคะ ขั้นของ อะไรคะเด็กๆปลาทูตัวเล็กใช่ไหม นะคะต่อไปขั้นที่สามก็คือขั้นของอะไรคะเด็กๆ สามสุดท้ายก็คือขั้นของปลาทูตัวเต็มวัยนั่นเองใช่ไหมคะอ่ะนะคะเด็กๆในวันนี้นะคะคุณครูติ๊กไม่มีการบ้านให้ทำนะลูกนะคะเด็กๆทุกคนอย่าลืมตั้งใจอ่านหนังสือหรือว่าทบทวนเนื้อหาเตรียมตัวก่อนที่จะมาเรียนในแต่ละรายวิชาด้วยนะลูกนะคะสำหรับวันนี้คุณครูติ๊กลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ